สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสรุปเนื้อหามลพิษทางเสียงและการสั่นสะเทือนกฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะคะของวีคหนึ่งค่ะ มลพิษทางเสียงนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทได้แก่ เสียงจากธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง พัดลม และเสียงภูเขาไฟระเบิด เสียงจากสัตว์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความรำคาญ เช่น เสียงสุนัขเห่า หรือเสียงกัดสุนัขกัดกันค่ะ เสียงที่เกิดจากมนุษย์ ซึ่งเป็นเสียงจากสถานการณ์ประกอบการต่างๆ และเสียงจากยานพาหนะชนิดต่างๆ ค่ะ ความสามารถในการรับฟังเสียงของมนุษย์ และระดับเสียงที่พบเจอ ก็คือหูของมนุษย์สามารถรับฟังเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ ความถี่ของเสียงพูดโดยทั่วไปจะอยู่ระหว่าง ห้าร้อย ถึง สองพัน เฮิรตซ์ ความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล เอ วิธีการตรวจวัดและคำนวณระดับเสียง ตามกฎหมายของคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้ตรวจวัดเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า นาที ขณะไม่มีเสียงจากแหล่งกำเนิด ระดับเสียงพื้นฐาน วัดเป็นระดับเสียงเปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบ ระดับเสียงขณะไม่มีการรบกวน วัดเป็นระดับเสียงเฉลี่ย มาตรฐานระดับเสียงและเกณฑ์การยอมรับ มาตรฐานระดับเสียงโดยทั่วไป กรมควบคุมมลพิษกำหนดระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ และค่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอ องค์กรอนามัยโลก กำหนดระระดับเสียงเฉลี่ย แปด ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบแปด เดซิเบล เอ มาตรฐานระดับเสียงจากการจราจร ยานพาหนะทางบก วัดที่ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ วัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล เอ ยานพาหนะทางน้ำ สำหรับเรือจอดอยู่กับที่และเกียร์ว่าง วัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล เอ มาตรฐานระดับเสียงโรงงานอุตสาหกรรม มาตรฐานของ ไอ เอส โอ กำหนดให้ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมง ระดับเสียงดังไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล เอ หากระดับเสียงดังเกินเพิ่มขึ้น สาม เดซิเบล เอ ชั่วโมงการทำงานจะลดลงครึ่งหนึ่ง ผลกระทบจากมลพิษทางเสียง มลพิษทางเสียงสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจได้หลายด้าน อันตรายต่อระบบการได้ยิน อาจทำให้เกิดอาการหูอื้อชั่วคราว หรือรุนแรงถึงขั้นหูหนวกได้ ทางจิตใจก่อให้เกิดความรำคาญ หงุดหงิด และนอนไม่หลับ รบกวนการติดต่อสื่อสาร ลดประสิทธิภาพการทำงาน อันตรายต่อสุขภาพ เช่น แผลในกระเพาะอาหาร และปวดศีรษะ การป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียง แนวทางการป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียงได้แก่ ลดความเสียงดังของเสียง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังเกินไป ใช้เครื่องป้องกันเสียง ใช้การควบคุมทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมาก ซึ่งช่วยลดอาการเสียงรบกวนได้ค่ะ วิธีการตรวจวัดระดับเสียงพื้นฐานและระดับเสียงขณะที่ไม่มีการรบกวน การตรวจวัดระดับเสียงพื้นฐาน และระดับเสียงที่ไม่มีการรบกวน ให้ตรวจวัดเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า นาที ขณะที่ไม่มีเสียงจากแหล่งกำเนิดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ระดับเสียงพื้นฐาน วัดเป็นระดับเสียงเปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบ ระดับเสียงขณะที่ไม่มีการรบกวน วัดเป็นระดับเสียงเฉลี่ย การตรวจวัดและคำนวณระดับเสียงขณะที่มีและไม่มีการรบกวน แบ่งเป็น ห้า กรณี หนึ่ง กรณีที่เสียงจากแหล่งกำเนิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป วัดระดับเสียงของแหล่งกำเนิดเป็นค่าระดับเสียงเฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมง นำผลการตรวจวัดระดับเสียงของแหล่งกำเนิด หักออกด้วยระดับเสียงขณะไม่มีการรบกวน ผลลัพธ์คือ ผลต่างของค่าระดับเสียง นำผลต่างของค่าระดับเสียงที่ได้มาเปรียบเทียบกับตาราง เพื่อหาค่าปรับระดับเสียง นำผลการตรวจสอบ ตรวจวัดของเสียงจากแหล่งกำเนิด หักออกด้วยค่าปรับระดับเสียงที่ได้ผลคือ ระดับเสียงขณะมีการรบกวน สอง กรณีเสียงจากแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ให้วัดระดับเสียงขณะเริ่มต้นจนสิ้นสุดดำเนินกิจกรรมนั้นๆตามระยะที่เกิดขึ้นจริง ดำเนินการตามข้อ ห้า หนึ่ง กไก่ถึงขไข่ เพื่อหาตัวปรับค่าเสียง นำผลการตรวจสอบระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดหักออกจากข้อ ห้า สอง กไก่ เพื่อหาระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดที่มีการปรับค่าเสียง นำผลตามข้อ ห้า สอง ขไข่ มาคำนวณเพื่อหาค่าระดับเสียงขณะที่มีการรบกวนในฐานเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สมการที่ หนึ่ง แอล เอ คิว หรือ ที อาร์ คือระดับเสียงขณะมีการรบกวน แอล เอ คิว หรือ ที เอ็ม คือระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดที่มีการปรับค่าระดับเสียง ที เอ็ม คือระยะเวลาของหน่วยเวลาที่แหล่งกำเนิดเสียง ที อาร์ คือระยะเวลาอ้างอิงที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ใช้คำนวณระดับเสียงขณะมีการรบกวนโดยกำหนดให้มีค่าเท่ากับ หกสิบ นาที มาตรฐานความสั่นสะเทือน กรณีของอาคาร มาตรฐานความสั่นสะเทือนสำหรับอาคาร แบ่งตามประเภทอาคารและจุดตรวจวัด ประเภทที่ หนึ่ง จุดตรวจวัด หนึ่งจุดหนึ่ง ฐานรากหรือชั้นล่างของอาคาร ความถี่ ความถี่ เอฟ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่าลบสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความเร็วของอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดห้า F บวก สิบห้า มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F น้อย ความถี่ F มากกว่า ห้าสิบ แต่ไม่น้อย แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดสอง F บวก สามสิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวินาที หนึ่งจุดสอง ชั้นบนสุดของอาคาร ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที หนึ่งจุดสาม พื้นที่อาคารในแต่ละชั้น ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ประเภทที่สอง จุดตรวจวัด สองจุดหนึ่ง ฐานรากหรือชั้นล่างของอาคาร ความถี่ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ห้า มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า สิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดสองห้า F บวก สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า ห้าสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง F บวก สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที สองจุดสอง ชั้นบนสุดของอาคาร ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สิบห้า มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ห้า มิลลิเมตรต่อวินาที หนึ่งจุดสาม พื้นอาคาร ในแต่ละชั้น ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วอนุภาคไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ประเภทที่สาม จุดตรวจวัด สามจุดหนึ่ง ฐานรากหรือชั้นล่างของอาคาร ความถี่น้อยกว่า สิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สาม มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่าลบสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า F บวก หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า ห้าสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ F บวก หก มิลลิเมตรต่อวินาที ความถี่ F มากกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความเร็วสูงสุดไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที สองจุดสอง ชั้นบนสุดของอาคาร ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วของอนุภาคไม่เกิน แปด มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคสูงสุดไม่เกิน สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อวินาที หนึ่งจุดสาม พื้นอาคารในแต่ละชั้น ความถี่ทุกความถี่ ความเร็วของอนุภาคไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที ความเร็วอนุภาคไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อวินาที และยังมีมาตรฐานค่าความสะเทือนจากการทำเหมืองหิน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโรงงานและสถานประกอบการ การตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงาน นายจ้างต้องจัดให้มีการตรวจวัดและการวิเคราะห์สภาวะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับระดับความร้อนแสงสว่างหรือเสียงภายในสถานประกอบการ หลักเกณฑ์วิธีการดำเนินการระยะเวลาและและประเภทของกิจการที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามที่อธิบดีประกาศกำหนด รายงานการตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงาน นายจ้างต้องจัดทำรายงานการตรวจวัดและวิเคราะห์ ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพหรือผู้ที่สำเร็จระดับศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีสาขาอาชีวอนามัยหรือเทียบเท่าที่ขึ้นทะเบียนไว้เป็นผู้รองรับรายงาน นายจ้างต้องเก็บรายงานเกี่ยวดังกล่าวณสถานประกอบกิจการเพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานตรวจสอบได้ตลอดเวลาการทำงาน นายจ้างต้องส่งรายงานคู่ฉบับต่ออธิบดีหรือผู้ที่อธิบดีมอบหมายภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่ทำการตรวจวัด มาตรฐานระดับเสียงเฉลี่ยที่ยอมรับได้เวลาทำงานในแต่ละวัน มาตรแสดงมาตรฐานเปรียบเทียบระดับเสียงเฉลี่ยยอมรับได้ในแต่ละวัน ไอ เอส โอ สำหรับของโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมง ระดับเสียงความดังไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล เอ ถ้าระดับเสียงความดังเพิ่มขึ้น สาม เดซิเบล เอ ชั่วโมงการทำงานจะลดลงครึ่งหนึ่ง เช่น ระดับเสียงความดังเสียง เก้าสิบสาม เดซิเบล เอ จะทำงานได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมง กฎหมายเกี่ยวกับโรงงานและสถานประกอบการ อันนี้ของสุขภาพของลูกจ้าง การตรวจวัดสุขภาพของลูกจ้าง นายจ้างต้องมีการจัดการตรวจวัดสุขภาพของลูกจ้างที่ทำงานในสภาวะที่การทำงานที่อาจจะได้รับอันตรายจากความร้อนแสงสว่างหรือเสียง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนด กรณีพบว่ามีความผิดปกติหรือเจ็บป่วย หากทราบว่าผิดปกติของร่างกายหรือมีการเจ็บป่วยของลูกจ้าง เนื่องจากการทำงานในสภาวะที่อาจได้รับอันตรายจากความร้อน แสงสว่าง หรือเสียง นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างได้รับการรักษาพยาบาลในทันที ต้องทำการตรวจสอบหรือหาสาเหตุของความผิดปกติหรือเจ็บป่วย ส่งผลการตรวจสุขภาพของลูกจ้างที่ผิดปกติหรือเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาล และการป้องกันการแก้ไขต่อพนักงานตรวจแรงงานตามอธิบดีประกาศกำหนด ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ทราบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย ถ้าลูกจ้างยังมีหลักฐานทางการแพทย์จากสถานพยาบาลทางราชการหรือที่ราชการยอมรับ แสดงว่าไม่สามารถทำงานในหน้าที่เดิมได้ ให้นายจ้างเปลี่ยนงานให้แก่ลูกจ้างผู้นั้นตามที่เห็นสมควร โดยคำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของลูกจ้างเป็นสำคัญ กฎหมายเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมและสถานประกอบการ กฎหมายตามหลักที่เกี่ยวข้องมีบทบาทพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมมลพิษจากโรงงานและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครอบคลุมถึงการควบคุมเสียง ความร้อน แสงสว่าง รวมไปถึงพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการควบคุมเสียงจากสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง กฎหมายการควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง พระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง รวมถึงสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง มีข้อกำหนดเกี่ยวกับการควบคุมเสียง กฎหมายกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไขการเกี่ยวข้อง การแจ้ง การอนุญาต และอัตราค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการประกอบกิจการน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ออกโดยอาศัยอำนาจตามมาตราห้า มาตราเจ็ด มาตราสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กฎกระทรวงสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ออกโดยอาศัยอำนาจมาตราห้าแห่งพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมาตราเจ็ดแห่งพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบควบคุมเชื้อเพลิงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ สรุปประเด็นสำคัญ กฎหมายและมาตรฐานเกี่ยวกับมลพิษทางเสียงและการสั่นสะเทือน มีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชน ควบคุมหลากหลายมิติ ตั้งแต่การนิยามมลพิษ แหล่งกำเนิด ผลกระทบ วิธีการตรวจวัดที่แม่นยำ การกำหนดมาตรฐานที่ชัดเจนสำหรับระดับเสียงทั่วไป เสียงยานพาหนะ เสียงในโรงงานอุตสาหกรรม และความสั่นสะเทือนจากอาคารและการทำเหมือง การบังคับใช้ในภาคส่วนต่างๆ เช่น โรงงานและ และสถานประกอบการที่กำหนดให้มีการตรวจวัด รายงาน และดูแลสุขภาพของลูกจ้าง รวมถึงกิจกรรมการควบคุมเฉพาะอย่างเช่น สถานีบริการน้ำมัน วัตถุประสงค์หลักเพื่อป้องกันการควบคุมไม่ให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ความเสียหาย หรืออันตรายต่อบุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อม สำหรับในคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ